ครับ สวัสดีครับ พบกับผมลุงน้อยชาวไร่ แล้ววันนี้ก็พามาดูอีกชุดนึงนะ รถขุดมันนะทุกคนนะ วันนี้เป็นชุดของคุณ มานัทนะ คือทีมงานของคุณมานัทต้นไทรนะเนี่ย เห็นไหมดูหัวมันปานิแบมนะทุกคนนะ หัวใหญ่ๆดกเลยเนี่ย ตอนนี้ก็ยำทางนะทุกคนนะเนี่ย ลุงน้อยก็วันนี้ก็พอดีหยุด ทำรถนะ ลูกปืนพอดีลูกปืนหลังแตกเลยมีเวลาว่าง เลยไปตลาดมารู้ข่าวนะว่า เขาขุดมันตรงนี้เลยลุงน้อยก็ มาถ่ายนะ เข้ามาถ่ายเพื่อนๆฝากเพื่อนๆ FC กัน รถขุดก็เป็น36นะทุกคนนะ ก็ ลกนะทุกคนแต่มีหัว แล้วหัวดีนะทุกคนเนี่ย ก็ออกสีจะออกลกๆเลยละ แต่หัวดี นะคนก็ยคันนี้ก็ยำทางคันนั้นก็ถอยหนีก่อนคันนี้ก็ ยำทางได้รอบแล้วนะทุกคนนะ เป็นเครื่องยันมานะทุกคนนะเนี่ยเป็น ยันมาน่าจะเป็น150ลุงน้อยก็ยังไม่ได้ถ่ายใกล้ๆนะ โครงก็เป็นโครงกระทิง ซุปเปอร์ทั้งนั้นเลยนะ อาจจะย้อนแสงนะทุกคนนะ ชุดตัวยกลูกเตะอันคันนี้ก็เป็นเลสนะทุกคนนะเนี่ย เป็นเลส แต่สั้นนะทุกคนนะสั้นของลุงน้อยจะยาว30อันนี้น่าจะ25เนาะ อันนี้ก็น่าจะไปกำหัวมั้ง อันนี้ก็ออกไปเนี่ยนะทุกคนนะ น่าจะไปกำหัวไม่งั้นก็ต้องกลับไปเข้า แล้วมาย่ำใหม่ ของกว้างนะสาลี่เนี่ยกว้างมากเลย ทุกคนลุงน้อยก็ขึ้นรถไปกับเขาเลยนะ ไปดูเขาย่ำทางเลย เครื่องคันนี้ก็น่าจะเป็นอินโดนะทุกคนนะดูจากท่อนะ ได้ยินว่าแยกข่าวนะทุกคนนะแยกชุดนะได้ข่าวว่าเขาแยกทำเป็น3ชุด ชุดละ4คันนะ ไปขุดอยู่แถวบึงสามัคคีแถวอะไรนู่นสงสัยจะแยกกันไปเนาะ บึงสามัคคีหรือบึงบานอะไรเนี่ยทุกคนนะ ทุกคนคันนี้ก็เป็นอีแตนนะ มีอีแตนอยู่2คันนะ โอ้หลายไร่นะทุกคนนะประมาณ 30-40 ไร่จะมั้งนะทุกคนนะ หัวใช้ได้นะทุกคนนะหัวสวยๆเนี่ย นี่นะดูรถเนี่ย
คอยถึงพูดว่า
หัวยาวด้วย หัวดีนะแต่ไม่รู้มันกี่เดือนนะเดี๋ยวลุงน้อยเจอเจ้าของเห็นเจ้าของเดินอยู่นนเดี๋ยวจะถามให้นะ นี่นะเห็นหัวเต็มเลย สวยมากเลยหัว นี่นะ ตัวยกลูกลอกเป็นสแตนเลสนะ3อันเลย
เพราะยังไม่หมดเลยว่าไปดูเลยนี้
เนี่ยทุกคนนะลุงน้อยก็ลงจากรถไปแล้วเนี่ยเป็นสแตนเลสนะ แต่ก็ไม่ยาวนะประมาณ ยาว25 เซนประมาณนั้นเนาะนี่
ตรงนี้มีกองมันนี่แหละ
นี่นะ มาดูหัวมันกันทุกคนเนี่ย หัวดีๆนะนี่หัวมัน หัวใหญ่หัวสวยแล้วหัวใช้ได้เลย แต่หญ้าก็รกนะ ก็กำลังจะดึงกันนะทุกคนนะ เพราะว่าดินช่วงนี้ จะเป็นรอยเป็นร่องเนี่ยนะ พอไม่ได้ขุดเราจะมายากหน่อย เสียงรถไถก็หอบได้นะทุกคนนะ รถไถคูต้าเสียงหอบปัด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 เสียงหอบได้ เดี๋ยวดูเขาเกาะโซ่กันนะ ทุกคนนะ เนี่ยเสียง กำลังเกาะโซ่อยู่นะ ต้องย้ำทางมานะทุกคนนะย้ำทางรอบนึงแล้วก็ จะวิ่งกลับเอาขึ้นมา น่าจะออกเส้นนี้เนาะ ตอนนี้ก็ใช้รถไถดึงช่วยย้ำทางก่อน มันนี่นะหัวดีๆหัวดกพอได้เลยเนี่ย แต่ไม่รู้ว่ามันกี่เดือนนะ ก็น่าจะมันปลูก หน้าฝนนะเนาะเนี่ย ตอนนี้ก็เมื่อกี้ถามเขาก็ว่าราคาเท่าไหร่เขาก็ว่า2,900นะ พี่ถามราคาดูเขาว่า2,900 30% นะทุกคนที่ว่า2,900แต่นี่เขาก็ว่าได้ประมาณ 27-28% ครับนี่ก็อีแตน น่าจะเป็น เครื่องน่าจะเป็น106นะ เป็นเครื่องยันมา เดี๋ยวเดินไปดูใกล้ๆกันนะ ส่วนมากอีแตนจะใช้เครื่องใหญ่กันนะส่วนมาก ต้องการความอืด106ทุกคน นี่นะ อุ้ยรองเท้าหลุด นะรองเท้าลุงน้อยหลุด TF 160L ส่วนมากจะใช้เครื่องใหญ่กันนะ จะขึ้นได้เยอะนะทุกคนนะ ฝาข้างพับได้นะ ฝาข้างพับได้ก็จะโยนง่ายหน่อยโยนต่ำหน่อยนะทุกคนนะ นี่ดูจากท่อน่าจะเป็นงานไทยนะทุกคนนะ เนี่ยหอบเพาะนะตัวนะเสียงหอบ ปั๊บปั๊บปั๊บเลยเสียงหอบ อาจจะให้รถช่วยนะ ช่วยดันท้าย เสียงลั่นเลยนะทุกคนนะเสียง มันเพราะๆเลย อ๋อทุกคนนะน็อต นี่ก็มี4ตัวนะลุงน้อยมาดู ตอนแรกลุงน้อยคิดว่ามี3ตัวนะน็อตท่อ4ตัวนะทุกคนนะเหมือนรุ่นเก่า รุ่นเก่าก็มี4ตัว แต่รุ่นเก่าเขาจะช่วงนี้เขาจะยาวนะช่วงปล่องเขาจะยาวกว่า อันนี้น็อตก็มี4ตัวแต่ช่วงปล่องเขาจะสั้นกว่า อันนี้น่าจะเป็นงานไทยนะผลิตจากประเทศไทยกันนะ นี่นะก็ถุงมือสวมถังน้ำมัน กัน น้ำมันเยิ้มออกมานะแต่ของลุงน้อยใช้เป็นที่รัดผม ของผู้หญิงนะเอาสวม2ลูกเตะทั้ง2คันนะเพื่อนนะ อันนี้ก็เป็นขาจับนะทุกคนนะเนี่ย ขาจับ ใครอยากได้ก็บางคนก็คอมเมนต์เข้ามาหาลุงน้อยนะมาถามลุงน้อยเดี๋ยวลุงน้อยจะติดต่อช่างให้ แต่เขาขายหน้าร้านเขาก็850นะทุกคนถ้าจะส่งไกลก็ประมาณค่าจัดส่งก็ 200-300มั้งเนาะ ลุงน้อยก็ ยังไม่เคยจัดส่งสักทีนะเพราะ FC ก็ยัง ไม่ได้ให้จัดส่งกันเนาะส่วนมากเขาก็ไปเอาที่ช่าง สั่งที่ช่างและช่างวิ่งไปส่ง ไม่ไกลเท่าไหร่นะทุกคนนะ นี่คันนี้ก็จะได้เยอะนะ แต่งคันน้อยแต่งก็ได้เยอะนะทุกคนนะ แล้วก็มีคันท้าอยู่โน่นอีกนู่นนะโน่นเป็นเครื่อง ZT นะ เครื่อง ZT ตัวใหม่ ZT พัด อันนู้นเป็นถังน้ำมันเหล็กแล้วนะ คันนู้นก็ยังได้น้อยคันนู้นก็รีกว้างนะเนี่ย ถ้าจำไม่ผิดคันนู้นน่าจะกว้าง2 เมตร 2 เมตร 30กว้างนะ คันนู้นนะทุกคนนะ ยาวนี่2 เมตร 7ประมาณนะถ้าจำไม่ผิด นานแล้วลุงน้อยก็ ไม่ได้เจอชุดนี้นานแล้วนะ นู่นคันนู้นลุงน้อยจะเคยถ่าย แต่3คันนี้แต่นกับคันนี้ยังไม่เคยถ่ายเนาะ แล้วก็มีของนายยอดนายยอดก็ไปอยู่อีกชุดนึงไม่ได้ขุดอยู่แถวนี้นะ ละลั่นนะ ก็ละลั่นเลย เสียงท่อดังละลั่นนะ นี่หอบด้วย นี่ เสียงหอบ นี่ใส่ฝาหน้าเอกนะทุกคนสวยจัด